ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก เก้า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 เจ็ด เก้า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 เจ็ดฟังอีกครั้งค่ะรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามเลขที่ออกเก้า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 เจ็ด
ผลงานออกล็อก ผลงานล็อกของรัฐบาล วันนี้เขาจะล็อกอีกแล้ว <laughs> ล็อกไปเรื่อยๆ ตราบใดที่ มี บางวัดปล่อยเลข ประเจิดประเจ้อยกป้าย เขาจะล็อกใส่เลย วันนี้เขาจะล็อกให้ออกสองห้าห้าสอง สองห้าห้าสอง ห้าสองห้าห้าสองมา มันจะออกห้าสองห้า ถ้าเขาจะล็อก สามห้า มันจะออกเก้าสามห้า หกสามห้า สามห้าห้าสาม รอวันที่หนึ่งอีกทีนะจ๊ะ ไม่พลาด วันที่รอวันที่สามเอ็ดลืม วันที่สามเอ็ด มีนา เตรียมรวย วันที่สามเอ็ดเลขจะ พลิกหรือไม่พลิกถ้าพลิกมันจะออกสองห้า หรือสามห้า ถ้าจะออกสองห้ามันต้องออกห้าสองห้า ถ้าออกสามห้ามันต้องออกเก้าสามห้าหกสามห้า สามห้าห้าสามสองห้าห้าสองบนล่าง ลองหยอดไว้สักหน่อย เผื่อฝันดี ถ้าจะรออีกทีก็ต้องรอวันที่สามสิบเอ็ด ไม่พลาด เตรียมรวยไปด้วยกันนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ติดตามให้ได้เยอะๆยิ่งดี จะได้เห็นหน้ากัน <laughs> ได้ยินแต่เสียงในช่วงนี้ ยังไม่ครบพันเห็นไม่ได้ยินเสียง วันนี้จะ ถ้าครบพันเมื่อไหร่จะเรียก เอฟ ซี แฟนช่องทุกคน ที่ล่องแพน้ำพัน แจกเงินด้วยค่ารถไปกลับด้วย วันที่สามสิบเอ็ดเจอกันอีกทีนะจ๊ะ เอาไปก่อนสองห้าห้าสองสามห้าห้าสาม เก้าสามห้าหกสามห้าห้าสองห้า เท่านี้แหละรวยรวยรวย ไปเสียงด้วยถ้าฝันดีก็ คอมเมนต์บอกด้วยนะจ๊ะเท่านี้แหละโชคดี ไม่พูดมาก